ผมคืออะไรครับ คืออะไรครับคืออะไรครับ
เป็นไงนะ
ผมคือไดอาน่าครับอะไรนะ
ครับอะไรเนี่ย
ผมคือไดน่าครับ
พูดดีๆพูดดีๆพูดดีๆก่อนเดี๋ยวเข้ากล้องก่อนลุกขึ้นลุกขึ้นเข้ากล้องก่อนทดสอบเดี๋ยวพี่จะสัมภาษณ์ก่อนนะ
เบ่งกล้ามโชว์ก่อน
เป็นการโชว์ก่อนเป็นการโชว์ก่อนแล้ว
เฮ้ย
อ่ะ
หนึ่งสอง
ผมคืออะไรครับผมคืออะไรครับ
ผมคือไดอาน่าครับ
ผมคือไดน่าครับ
พร้อมยังครับ
พร้อมนะครับ
กี่ทีครับ
เพื่อน
30 ทีครับ
เอาโอเคเริ่ม
เอาหนึ่งสอง
เอา
หนึ่ง สอง สาม
เอา
สี่
มองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อยลูกพี่มองกล้องหน่อย
ห้า
เอาโหไหวป่ะเลยอ่ะไหวป่ะเนี่ย
หก เจ็ดแปด
เอาเลย
เก้า 10 11 2 3 4 15 16
เออ
7 8
โอ้
โอ้แข็งแรงมากเลยอ่ะ9 20 21โอ้ต้องนับ 22 23 24 25 26 27 28 29 30
โอ
เอามาต่อยหมอนต่อเร็วเฮ้ยเร็ว
้ เอาทดสอบขั้นต่อไป
เร็ว เอาเร็ว
เอา
เฮ้ย เอา เร็ว
มองกล้องก่อนมองกล้องก่อน
เอาเตะก่อนเตะก่อน เอ้ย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  ศอกศอกศอก เอ้ย
อืม
เอ้ย
อืม
เอ้ย เอ้ย
โอ้โห
เอาจะเตะก็ถีบ เอ้ย เอ้ยอะไร ศอกศอกศอก ศอกศอกศอกพอลุกนั่ง นั่งเร็ว นอนลง เอานอนลงลุกนั่งเลย นอน เร็วเร็วโชว์กล้ามท้องหน่อยเร็ว
สัมภาษณ์หน่อย
สัมภาษณ์หน่อยแดน่าเป็นไงตอนนี้แข็งแรงหรือเปล่าครับ
ตอนนี้แข็งแรงป่ะครับตอนนี้แข็งแรงป่ะครับเอาให้สัมภาษณ์พี่หน่อยดู
เร็วเดี๋ยวเอาไปให้ครูดูเร็ว
ให้กูแต้วดูเนี่ย ว่าลูกพี่แข็งแรงขนาดไหนสัมภาษณ์หน่อยครับ
ตอนนี้ โอ้โหดูกล้ามท้องหน่อยเร็วโอ้โห
อ่า
สุดยอด
อ่า ลูกพี่บอกหน่อยเดี๋ยวกูแต้วตอนนี้ ผมพร้อมแล้ว
เฮ้ย พอแล้วแข็งแรงแล้ว